กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ PLP2 นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี บอสแสนมืดนะครับผม วันนี้ก็จะมาปั้น ไอ ดี แสนมืดเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ป้าย อ่า master ก็เวล เก้าสิบสี่ นะครับผม อ่า ก็วันนี้นะครับเป็นวัน อ่า วันเสาร์นะครับ ก็จะมี stage พิเศษนะครับ ก็จะมีหอสมุดลึกลับนะครับ คือของที่ผมจำเป็นมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าผมต้องใช้ อ่า อันนี้นะครับ แสงกับมืดนะครับ ผมต้องเอาไปอัพตัวนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับผม ผมจะมาอัพบอสมืดเป็นร่าง hyper นะครับวันนี้ อ่า ผมขาดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บไอตัวจุติ ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ อ่า ตัวจุติของบอสมืดก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า ขอผสมตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวจะมาอัพบอสมืดเป็นร่าง hyper กันนะครับผม อัพไปเลยนะครับ อ้าว เงินไม่พอนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเล่น stage หลักก่อนนะครับทุกคน ผมขอไปเก็บ stage หลักแล้วก็อาจจะไปเก็บ อ่า เหรียญกับ อ่า stage พิเศษนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัพบอสมืดนะครับ เป็นร่าง hyper นะครับ อ่า ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะไปเก็บใน stage พิเศษนะครับ ซึ่งผมไปเก็บ stage พิเศษนะครับ ซึ่งปรากฏว่าผมอะหาเหรียญยากมากนะครับ แล้วผมก็เลยไปเก็บในหอคอยเอานะครับ ก็คือวันหนึ่งเราจะเล่นได้สามด่านนะครับ ผมก็เลยไปเก็บสามด่านเอานะครับ อ่า แล้วในขณะที่ผมไปเล่น stage พิเศษนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ป้ายม่วงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเลเวลยี่สิบสองนะครับ แล้วตอนนี้เหรียญผมมันก็มีครบแล้วนะครับ ผมก็จะมาอัพไอ้บอสมืดให้เป็นร่าง hyper กันนะครับผม อัพไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตัวที่ไม่ใช้ให้บอสมืดนะครับผม อ่า ตอนนี้บอสมืดก็เป็น ร้อยสี่สิบ ร่าง hyper เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บบี้กันนะครับผม บี้ใน พี วี พี นะครับ ว่าเราจะได้กันเท่าไหร่ ได้มา ห้าสิบ นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะไปเก็บ stage พิเศษให้เวลมันขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะไปหาบี้มาอีกสักประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบ กว่า ให้มันได้บี้ประมาณ สี่ร้อย นะครับผม แล้วผมก็จะไปสุ่ม อ่า เกียร์กันนะครับผม อ่า ทุกคนครับ ผมก็ได้ไปเล่น stage หลักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออ stage พิเศษเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้บี้มา สี่ร้อย กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเกียร์นะครับ สุ่มกันเลยครับโอ้ เกลือเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวสุ่มตู้นี้กันบ้างนะครับทุกคนโอ้โห เกลือเหมือนเดิมนะครับทุกคน แต่อย่างน้อยก็ได้เกียร์รถแร่มาหนึ่งอันนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะมาใส่เกียร์เข็มขัดอมตะให้กับอันนี้นะครับ เบาอัศวินนะครับผม อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เกียร์ให้เบาอัศวินเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าเหรียญผมมันไม่พอแล้วนะครับ ผมก็เลยอัพ อ่า เกียร์ชิ้นนี้ไม่ได้นะครับผม อ่า ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะไปลองตีไอ้นี่ดูนะครับ กิล ดูนะครับผมว่าจะได้เกียร์ดีๆไหมครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้ stage พิเศษนะครับ ผมจะเก็บให้หมดนี่เลยนะครับผม ผมจะฟาร์มให้ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า ทุกคนครับ จากที่ผมได้ไปฟาร์มมาหนักๆนะครับ จนมันเปลี่ยนวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือขนนกผมจัด สองพัน กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งร้อยจัดไปรับมาในภารกิจนะครับ ผมเพิ่งไปรับมาในภารกิจเมื่อกี้นะครับ ก็ได้มาหนึ่งร้อยนิดๆนะครับ คือผมใช้ขนนกไปเยอะมากๆเลยนะครับผม อ่า แล้วจากที่ผมไปฟาร์มมาเยอะๆนะครับ และตัวจุติผมก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็สามารถอัพไออันนี้ได้แล้วนะครับ อ่า เบานักร้องนะครับ ผมก็จะอัพเป็นร่าง hyper ไปเลยนะครับผม เอาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ร่าง hyper นะครับผม ตอนนี้ก็มีร่าง hyper อ่าสามตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอใส่ เวลให้ล็อกก่อนนะครับ ให้เวลมันเต็มนะครับผม อ่าทุกคนครับ ตอนนี้ล็อกเบานักร้องก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ได้เปรียบปรับเปลี่ยน อ่า เกียร์ นิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสุ่ม กบนะครับผม เพราะว่าผมสุ่มเกียร์แล้วมันไม่ออกนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมไม่สุ่มดีกว่าครับ เฮ้ย โอ้ทุกคน ได้ไอ้นี่มานะ เก้าดาวมาเฉยนะทุกคน เอาว่ะ ได้เก้าดาวมาเฉยเลย เดี๋ยวผมจะดูอันนี้ก่อนนะครับว่า มีกบให้ผมไหม อืม โอ้ได้ เก้าดาวมาเฉยนะ โอ้ไม่พอ สามร้อยโอ้ไม่พอ ผมมีกบม่วนอยู่กี่ตัวตอนเนี้ย เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับผม กบม่วงมีแปดตัวนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวทำ ทำภารกิจกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไปทำภารกิจอันนี้นะครับผม เคลียร์ stage หลัก โอเค อ่า ทุกคนครับ จากที่ผมได้ไปอัพไอตัว hyper สามตัวมานะครับ ผมรู้สึกว่าทีมเก่งขึ้นมากๆนะครับผม ตอนนั้นผมยังเล่นด่านไม่ผ่านเลยนะครับผม แล้วก็ให้เล่น stage พิเศษนะครับผม stage พิเศษเล่นอันนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันได้เวล เร็วมากๆนะครับผม เล่นไปสามรอบนะครับผม อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เล่น อ่า stage พิเศษ สามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะไปรับภารกิจกันนะครับผม อ๋อ ยังมีไอ้นี่นะครับ พี วี พี นะครับ เดี๋ยวไปเล่น พี วี พี อีกสองรอบนะครับผม ใช้สามตัวนะครับผมรอบนี้ เดี๋ยวผมต้องไปปรับเปลี่ยน อ่า เกียร์ให้กับ เบานักร้องสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันบางมากๆนะครับตอนนี้ อ่าทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชนะ พี วี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับไอของกันนะครับผม อ่า นี่ นี่เลยนะครับผมไปเล่น พี วี พี มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาสุ่มกันนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีซ้ำกันด้วยนะครับผม เอาพูดปุ๊บเอาปั๊บเลยทุกคน อ่า มี ตอนนี้ผมมีบี้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดี๋ยวรับบี้ตรงนี้กันนะครับผม สะสมนะครับผม ไม่รู้ว่าได้กี่บี้นะครับผม โอ้โห ได้หกสิบห้าบี้เลยนะครับผมทุกคน ตอนนี้อีก สิบสามบี้ก็จะได้สองร้อย เดี๋ยวผมไปหามาอีกสิบสามบี้เดี๋ยวผมจะไปหามาอีกสิบสามบี้นะครับ แล้วผมก็จะไปสุ่มเหมือนเดิมนะครับ สุ่มกบนะครับผมอ่าทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า บี้ผมเป็นสองร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกบกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม สุ่มไปเลยนะครับผมผมอยากได้กบม่วงนะครับตอนนี้ อืม โอ้โห ไม่มาเลยว่ะทุกคน ไม่มาไม่เป็นไรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปย่อยทิ้งกันนะครับผม ย่อยทิ้งไปเลยนะครับ อ่าผมไปดูแป๊บหนึ่งว่า อันนี้ได้หรือยัง โอ้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะย่อยทิ้งกบ ตัวหนึ่งนะทุกคน ยังไม่พออีก ย่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้น่าจะพอแล้วนะครับผม อ่า อ่า ได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตอนนี้น่าจะมีเก้าตัว เดี๋ยวผมไปเก็บหอคอยต่อนะครับผม อ่า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บหอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ เก็บไปสามด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห อีกยาวเลยกว่าจะได้กบนะครับผม ก่อนอื่นผมจะมาเปลี่ยนของให้กับเบานักร้องก่อนนะครับผม ทุกคนนะครับ ผมก็ได้ไปเปลี่ยนของให้กับเบานักร้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมไม่มีเกียร์ใส่จริงๆนะครับ ก็เลยต้องใส่เซฟแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเก็บสเต็กหลักกันต่อนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ถึงไหนนะครับผม เพราะว่าไม่มีเพื่อน แล้วก็ไม่มี อ่า เพื่อนกิลด์ด้วยนะครับผมตอนนี้
อ่าทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บ stage หลักทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผมไม่คิดว่าการที่ขึ้นร่าง hyper สามตัวจะ แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวเราออก ไปหน้าล็อบบี้กันนะครับผม อ่าผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า อี พี หน้าผมจะมาปั้นอะไรต่อนะครับผม